ดถึงที่เลยทีเดียว
ผู้ก่อการร้ายชาวเลบานอนที่ไหน เขาบอกผู้ก่อการร้ายชาวเฮสบอลเลาะห์มึงนี่ไม่รู้เรื่อง มัวแต่เล่นเคาน์เตอร์โดต้าอู้หนูอู้
ผมจะนำเองรายงานเข้ามา
ผมขอปฏิเสธทำตามคำสั่งครับท่าน
พวกเราเกาะกลุ่มกันเอาไว้
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
แรงมากช่วยตัวประกันได้แล้ว
ฮ่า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 เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ
เจอกันที่จุดนัดพบ
มันแห้งว่ะมันแห้ง
หน่วยที่สองไปได้
เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง ฮ่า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  เอาละพักพวกไปต่อ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ยกลับมารวมกลุ่ม
ผมขอปฏิเสธทำตามคำสั่ง
เราเล่นมันวิ่งกันป่าราบ
ผมถูกยิงต้องการความช่วยเหลือ
ฟังนะผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผมพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้ว
น้องซอน อะไรเนี่ยสับสนกันใหญ่เลยนะครับถึงว่ายิงผิดยิงถูกในเกมเนี่ยจนโดนพวกเดียวกันอยู่เรื่อยเห็นไหมที่เขาชอบพูดว่า terrorist win ตลอดเนี่ยโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าที่มงที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นเยี่ยงไรพร้อมจะลุยกันหรือยัง
พร้อมจะลุยกันละมานานแล้ว
กันละมานานแล้วเหรอกันละครั้งหนึ่งนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงครับภูมิภาคตะวันออกกลางดินแดนที่อยู่แถวๆระหว่างอ่าวเปอร์เซียกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนดินแดนที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นทางเสือผ่านของมหาอำนาจทางการทหารมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์และเจริญรุ่งเรืองเป็นหนึ่งในอู่อารยธรรมของโลกยังคงฝุ่นตลบนะฮะจากผลพวงแห่งสงครามอยู่นะครับก็จำต้องช็อกแดกกันอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อชาวยิวซึ่งอยู่ในดินแดนที่เรียกว่าปาเลสไตน์ได้ประกาศเอกราชก่อตั้งประเทศอิสราเอลขึ้นมา ถอยกลับไปครับที่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ World War Two โอเคนะฮะมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวโดยนาซีเยอรมันจำได้ไหมครับนะนั่นแหละครับเมื่อสงครามเลิกนะฮะก็เลยมีชาวยิวเป็นจำนวนมากนะฮะที่รอดชีวิตมาได้ตัดสินใจเดินทางออกจากยุโรปครับเพราะคิดว่ากรูเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยหลอนกลับมายังปาเลสไตน์นะครับเหตุที่หวยมาตกที่ปาเลสไตน์เนี่ยไม่ใช่เพราะเขาเนี่ยหลับตาจิ้มกันนะครับแต่เป็นเพราะชาวยิวมีความเชื่อนะครับว่าดินแดนปาเลสไตน์เป็นดินแดนพันธสัญญาที่ตามพระคัมภีร์พระเจ้าเนี่ยได้มอบให้กับชนเผ่าอิสราเอลครับและดินแดนแห่งนี้ชาวยิวมีสิทธิ์ชอบธรรมที่จะอาศัยอยู่ครับอันที่จริงนะครับชาวยิวเนี่ยก็ทยอยทยอยกลับไปซื้อจับจองที่ทางในปาเลสไตน์กันมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับแต่การย้ายครั้งใหญ่นะที่มากันแบบเยอะๆในสไตล์การอพยพหรือ Exodus เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับปัญหานะครับมันมีอยู่แว่ ว่า ดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ที่รกร้างว่างเปล่านะครับมันมีคนอยู่แล้วก็อยู่กันมานมนานแล้วด้วยคนที่อยู่กันตรงนั้นเนี่ยก็คือชาวปาเลสไตเนียนนะครับซึ่งเป็นอาหรับนั่นเองครับตะวันออกกลางเนี่ยนะครับก็เป็นอาหรับกันเกือบทั้งนั้นแหละครับยกเว้นอิหร่านครับซึ่งเป็นชาวเปอร์เซียครับเอ่อจะว่าไปเรื่องชนเผ่าต่างๆเนี่ยเอาไว้ว่ากันวันหลังแล้วกันนะครับมันยาวครับทีนี้นะครับพอชาวยิวแห่กันมานะครับประเทศอาหรับรอบๆเนี่ยก็หน่อยดีครับว่าเฮ้ยอยู่ๆเนี่ยพวกเองจะยกกันมาแล้วประกาศตั้งประเทศกันตรงที่พวกข้าอยู่กันเนี่ยนะแล้วมันจะดีเหรอวะไม่ได้ เยี่ยงนี้แหละครับคุณผู้ชมที่รักของผมครับสงครามนะจึงปะทุขึ้นมาครับโดยชาติอาหรับรอบข้างนำโดยอียิปต์ซีเรียจอร์แดนเลบานอนและอิรักนะฮะก็เปิดฉากโจมตีประเทศอิสราเอลนะครับในสงครามที่เรียกว่าสงครามอาหรับอิสราเอลในปี หนึ่งเก้าสี่แปด หรือปีพศสองสี่เก้าหนึ่ง หรือราวหกสิบกว่าปีที่แล้วครับแต่ว่านะครับการที่จะทำสงครามถล่มยิวนะครับโดยมีชาวปาเลสไตน์ซึ่งเป็นอาหรับอยู่ในดินแดนนั้นเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับมันก็น่าเป็นห่วงคนปาเลสไตน์ครับว่าจะโดนลุกหลงเป็นอันตรายได้นะครับดังนั้นครับเหล่าพี่เบิ้มอาหรับทั้งหลายนะฮะเขาก็เลยบอกน้องปาเลสนะครับว่าพวกนายอ่ะอพยพออกมาก่อนเลยนะเดี๋ยวเฮียเนี่ยถล่มมันก่อนถล่มเสร็จปุ๊บบ้านว่างเนี่ยนะพวกนายค่อยกลับเข้าบ้านออกแนวๆคล้ายๆกับตอนที่เราอพยพหนีน้ำท่วมกันเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วอะครับชาวปาเลสไตน์ เจ็ดแสน กว่าคนนะครับคุณผู้ชมครับก็ได้อพยพครับมาตั้งหลักรออยู่ที่ประเทศจอร์แดนครับ เจ็ดแสน กว่าคนนะครับ
ประเทศนี้เขามีนักบาสเก่งๆใช่ไหม
ฮะ ทำไมอ่ะ
ไมเคิลจอร์แดน
มียุงบินผ่านด้วยมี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  แล้วเหล่าพี่เบิ้มอาหรับนะฮะก็รวมตัวกันสหบาทารัฐอิสราเอลแบบประเภทที่ว่ามึงไม่น่ารอดนะครับ แต่ด้วยเหตุผลกลใดเราก็ไม่กล้าฟันธงนะครับผมปรากฏว่า เอาไม่ลงครับพี่น้องครับจากที่กะจะถล่มอิสราเอลนะครับให้ราบพนาศูนย์นะครับสุดท้ายครับผลกลายเป็นว่าอียิปต์ครับยึดเอาพื้นที่ส่วนที่เขาเรียกกันว่าฉนวนกาซาไว้ได้ครับจอร์แดนครับยึดส่วนที่เรียกว่าเวสต์แบงก์ซึ่งไม่ใช่ธนาคารทางทิศตะวันตกนะครับแต่หมายความว่าดินแดนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนครับคำว่าแบงก์เนี่ยแปลว่าริมฝั่งแม่น้ำนะครับส่วนรัฐอิสราเอลครับสถาปนาพื้นที่ที่เหลือไปจรดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นประเทศอิสราเอลครับแล้วชาวเราทั้งหลายครับก็เปิดการเจรจาเซ็นสัญญาสงบศึกกันเสร็จสรรพครับ ในที่สุดในที่สุดเราก็มีสันติภาพกันสักที โอ้ เอ้ยแต่ ลืมอะไรไปหรือเปล่าครับพี่น้องครับไอ้เจ็ดแสนคนที่อพยพออกมาแล้วครับคือเกอร์สิครับกลับไม่ได้ครับ SpokeDark อะครับจะกลับไงวะสวยเลยสิครับพี่น้อง เจ็ดแสนกว่าคนนะครับที่ติดอยู่ในค่ายผู้อพยพในประเทศจอร์แดนไม่หนุกนะครับหนีน้ำท่วมแค่เดือนเดียวเนี่ยยังจะแย่อยู่แล้วนี่แม่งไม่มีกำหนดกลับอะครับแถมบ้านเรือนที่ดินไร่นาเนี่ยโดนยึดไปหมดนะครับจนกระทั่งถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับหลังจากที่มีการเซ็นสัญญาสงบศึกกันไปนะครับสิบห้าปีนะครับพี่น้องครับชาวปาเลสไตน์ครับที่ต้องตกเป็นผู้อพยพถาวรก็เลยเหลืออดครับบอกว่า เฮ้ยมันพึ่งใครไม่ได้แล้วอะต้องช่วยตัวเองเข้าใจปะต้องตัดสินใจตั้งกองกำลังของตัวเองขึ้นมาครับเรียกว่า พี แอล โอ หรือองค์กรปลดปล่อยปาเลสไตน์ขึ้นมาครับซึ่งเป็นองค์กรทางการเมืองและมีกองกำลังติดอาวุธอีกด้วยทั้งนี้นะครับก็เพื่อต่อสู้ให้ชาวปาเลสไตน์ได้กลับเข้าไปอยู่ในดินแดนดั้งเดิมของตนเองครับการต่อสู้นะครับก็เป็นไปได้อย่างหลากหลายเลยนะครับมีการโจมตีอิสราเอลทั้งในและนอกประเทศครับมีการยึดสถานทูตจี้เครื่องบินวางระเบิดโอ้ยบอกได้เลยครับว่าสารพัดจะทำครับทั้งหมดนะครับก็ด้วยความสนับสนุนจากพวกพี่เบิ้มทั้งหลายเนี่ยแหละครับเพราะการโจมตีก็มีฐานที่มั่นมาจากทั้งฉนวนกาซาซึ่งเป็นดินแดนในความควบคุมของอียิปต์และเวสต์แบงก์ของจอร์แดนครับนี่ยังไม่ถึงเฮสบอลเลาะห์เลยนะครับเนี่ยเหนื่อยนะเนี่ย ใจเย็นนะครับพี่น้องครับเฮสบอลเลาะห์กำลังจะมาแล้วนะครับชุบุชุบุต่อกันอีกนิดหนึ่งครับคราวนี้นะครับพอ พี แอล โอ ป่วนมากๆเข้าเนี่ยนะครับอิสราเอลเนี่ยก็ชักทนไม่ไหวครับยื่นคำขาดกับจอร์แดนครับว่าเฮ้ยนี่มันมากไปแล้วนะเว้ยจะมาสปอนเซอร์ผู้ก่อการร้ายไม่เกรงใจกันสักขนาดนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวกูทนไม่ไหวกูจะบุกเข้าไปจัดการเองถึงค่ายอพยพในบ้านมึงเลยนะไอ้แสด ว่าดังนั้นแล้วนะครับก็เตรียมเสี้ยมฟุตเหล็กและปืนปากกาครับจอร์แดนฟังแล้วสะดุ้งเฮือกครับพี่น้องครับเห็นท่าไม่ค่อยดีครับแถมนับวันนับวันเนี่ยนะครับกลุ่มผู้อพยพปาเลสไตน์ก็แทบจะตั้งประเทศตัวเองเนี่ยนะฮะอยู่ในจอร์แดนให้รัฐบาลจอร์แดนปวดหัวกันอยู่แล้วอย่ากันนั้นเลยครับงั้นกูเอาปืนใหญ่เนี่ยยิงไล่มั่งไปเลยดีกว่าครับ
เฮ้ย จอร์แดนประกาศสงครามยิงกับอิสราเอลเลยเหรอ
ไม่ใช่จอร์แดนอ่ะเอาปืนใหญ่อ่ะยิงไล่พวกปาเลสไตน์ออกไปไง
เอ้าไอ้เหี้ย แล้วพวกปาเลสไตน์ทำไงอะ
เพ่นสิครับพี่น้องเพ่นกับป่าราบเขาจะอยู่ให้แม่งยิงทำไมอ่ะ
ไฟในรูมาแล้ว
รอเตอร์นั่นไฟในรูไฟในรูว่าแต่เราจะเพ่นไปไหนดีล่ะครับพี่น้องครับนั่นคือคำถามครับกลับไปอิสราเอลก็ไม่ได้อยู่แล้วจอร์แดนแม่งก็ยิงไล่กูอยู่เนี่ยมองซ้ายมองขวานี่ไงประเทศเลบานอน ประเทศเลบายืนเนี่ยนะครับ
นั่น
แหมขอโทษ
มึงจะเล่นมุกเงี้ยมึงไม่ขายเสื้อก้าวแก๊กไปเลยวะฝัด
โอ้อย่างนี้ไปดูมุกควายแล้วกันเนาะ
มุกควายเครียดเลยเหรอ
เออ
ดูกันยัง
โอ้โหนี่คนที่มีสไตล์เขาดูกันอ่ะ
รายการเขาดีจริงนะ
ถูกต้อง
ไม่ครับ
ไม่คิดจะแก๊กกันนานหน่อยเหรอ
ประเทศเลบานอนนะครับเคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสมาก่อนนะครับและกรุงเบรุตเนี่ยนะครับก็มีชื่อเสียงว่าสวยงามและเจริญรุ่งเรืองจนได้สมญานามว่าเป็นปารีสแห่งตะวันออกกลางเลยทีเดียวนะครับเลบานอนนะครับเป็นประเทศที่มีประชากรส่วนใหญ่แบ่งเป็นสองกลุ่มครับก็คือหนึ่งชาวคริสต์นิกายมาโรไนต์ และสองชาวมุสลิมนิกายซุนนีและชีอะห์ในจำนวนเท่าๆกันครับทีนี้นะครับพอพี่น้องมุสลิมชาวปาเลสไตน์แห่กันมาปุ๊บเนี่ยนะครับชาวคริสต์ก็บอกว่าอย่ามาไปที่อื่นอย่าชักศึกเข้าบ้านสิครับพี่น้องครับแต่ชาวมุสลิมนะฮะเขาเห็นต่างครับเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เว้ยมุสลิมต้องช่วยกันสิครับถึงจะถูกโอเคป่ะคราวนี้เป็นไงครับตีกันเองสิครับพี่น้องครับกลายเป็นสงครามกลางเมืองซะอย่างนั้นน่ะทีนี้ครับพอ พี แอล โอ โผล่มานะครับอิสราเอลก็ตามมาจัดการสิครับชาวคริสต์ในเลบานอนนะครับก็เข้าข้างอิสราเอลครับซีเรียก็เข้ามาช่วยคนมุสลิมรบครับแล้วสหประชาชาติก็ มาดูแลความสงบครับแต่ใครๆก็รู้นะครับว่าลุงแซมอเมริกันเนี่ยนะครับสนับสนุนอิสราเอลแบบสุดลิ่มอยู่แล้วครับกองกำลังสหประชาชาติก็เลยดูไม่ค่อยจะเป็นกลางสักเท่าไหร่ครับอยู่กันไปอยู่กันมาครับก็เกิดมีระเบิดพลีชีพของกองกำลังที่บัดเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะก็ยังไม่รู้ครับว่าเป็นใครครับไประเบิดกรมทหารนาวิกโยธินอเมริกันตายไปเกือบสามร้อยคนครับเท่านั้นแหละครับประธานาธิบดีเรแกนเรียกกลับหมดเลยครับอิสราเอลนะครับอยู่ในเลบานอนจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ครับแม่อยู่ไปอยู่มาก็เหนื่อยครับยึดประเทศทั้งประเทศเนี่ยแม่งไม่ได้ง่ายนะครับแถมประเทศตัวเองเนี่ยก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับยังมีอะไรต้องทำอีกเยอะทำสงครามเนี่ยมันเปลืองน่าดูครับอย่างนั้นเลยครับถอนกำลังออกจากเมืองหลวงแล้วถอยร่นไปทางใต้แล้วยึดพื้นที่ สิบห้า กิโลเมตรจากชายแดนอิสราเอลดีกว่านะครับเฝ้าชายแดนแค่ สิบห้า กิโลเนี่ยเขาเรียกว่า manageable ครับ
สามารถจัดการได้
ถูกต้องคราวนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนเนี่ยมีใครอยู่ครับอย่าลืมนะครับว่าทุกๆที่เนี่ยเขาก็ต้องมีคนที่เขาจับจองพื้นที่นั้นๆอยู่นะครับทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับเป็นที่อยู่ของชาวมุสลิมนิกายชีอะห์ครับแต่เป็นชีอะห์ที่เรียกได้ว่าห่างไกลความเจริญมากครับอยู่หลังเขาครับไกลปืนเที่ยงเลยครับไม่ใช่ชีอะห์ชั้นปกครองที่อยู่ในเมืองนะครับเป็นกลุ่มคนที่รัฐบาลไม่ค่อยจะให้ความสำคัญเท่าไหร่ครับว่างั้นเถอะนะครับพอกองทัพอิสราเอลถอยไปยึดเฉพาะตรงนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลเลบานอนก็บอกว่าเออดีออกจากเมืองหลวงไปซะได้จะอยู่ตรง สิบห้า กิโลเมตรนั้นเนี่ยก็มึงก็อยู่ไปแล้วกันแต่คนที่บ้านตัวเองถูกยึดครองโดยศัตรูเนี่ยเขาจะชอบไหมล่ะครับในเมื่อรัฐบาลกลางไม่มีปัญญาจะช่วยเหลือนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติครับก็คือการพยายามช่วยเหลือตัวเองครับเนี่ยแหละครับที่มาของกองกำลังที่มีชื่อว่าเฮสบอลเลาะห์ครับถึงแล้ว โอเคจบกลับบ้าน
เฮ้ย ยัง
เอาละอ๋อโอเคเฮสบอลเลาะห์ครับถูกก่อตั้งขึ้นมานะฮะโดยชาวมุสลิมนิกายชีอะห์นะครับที่อาศัยอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนครับได้รับการฝึกอาวุธและสนับสนุนการปฏิบัติการจากซีเรียและอิหร่านนะครับซึ่งเป็นประเทศที่ปกครองโดยมุสลิมชีอะห์เช่นเดียวกันนะครับหลังจากทำสงครามกองโจรนะครับระเบิดพลีชีพไฮแจ็คเครื่องบินและยึดสถานทูตตามที่ต่างๆอย่างยาวนานนะครับจนประเทศตะวันตกทั้งหลายถือว่าเป็นองค์กรก่อการร้ายอย่างเต็มตัวนะครับในที่สุดครับในปี สองพัน ครับอิสราเอลก็ถอนทหารออกจากตอนใต้ของเลบานอนเรียบร้อยโรงเรียนเฮสบอลเลาะห์ครับถือว่าภารกิจเกือบ ยี่สิบ ปีของเฮสบอลเลาะห์ก็สำเร็จเสร็จสิ้นครับ ยังไม่จบ เฮสบอลเลาะห์นะครับได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษของชาวเลบานอนเลยก็ว่าได้นะครับและขณะนี้ครับเป็นที่ฮอตฮิตมากขนาดที่ว่าได้เข้าร่วมรัฐบาลผสมของเลบานอนแล้วนะฮะ
ผู้ก่อการร้ายได้เป็นรัฐมนตรีเลยเหรอ
เฮ้ยแหมมันก็แล้วแต่จะมองนี่บางทีเนี่ยถ้าเกิดชนะเนี่ยเขาอาจจะเรียกว่ากู้ชาติไงแต่ถ้าเกิดแพ้เนี่ยเขาอาจจะเรียกว่าก่อการร้ายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่จะมอง
โอ้ ถึงที่ก่อการร้ายก็ชนะได้เหมือนกันใช่ไหม
เอออย่างเงี้ย
โอ้ยงงไปหมดแล้วว่า
เออมันเอานะเอออย่างน้อยมันก็ได้เป็นรัฐมนตรีอะแม้ว่าภารกิจในส่วนของการขับไล่กองกำลังอิสราเอลนะครับออกจากประเทศได้สำเร็จลงนะครับแต่ภารกิจในการยุบทิ้งประเทศอิสราเอลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจครับที่เฮสบอลเลาะห์ประกาศเอาไว้ครับความไม่สงบในภูมิภาคตะวันออกกลางก็ยังคงจะดำเนินต่อไปอีกไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่นะครับแต่ที่แน่ๆครับสหรัฐนะครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของอิสราเอลนะครับทั้งความช่วยเหลือทางการทหารและการเงินนะครับก็ยังจะต้องตกเป็นเป้าของการก่อการร้ายวางระเบิดแบบนี้กันต่อไปครับและนั่นครับก็คือที่มาของการออกประกาศเตือนชาวอเมริกันในประเทศไทยให้ระวังการก่อการร้ายดังกล่าวครับนี่กูต้องปูไปถึงสงครามโลกครั้งที่สองกว่าจะมาเข้าเฮสบอลเลาะห์ได้เลยใช่ไหมเนี่ยส่วนอิตาอาทริสนะครับชาวเลบานอนสัญชาติสวีดิชนะฮะที่โดนจับได้ทันควันนะครับแกให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ครับบอกเลยนะครับว่าตำรวจไทยเนี่ยจับแกไปให้ตำรวจลับอิสราเอลสอบสวนครับมอสซาดนะครับมอสซาดจริงไม่จริงอย่างไรนะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะครับแต่สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมทำไมครับมันต้องมาวุ่นวายทำอะไรในเมืองไทยด้วยแล้วก็คำตอบก็ไม่น่าจะซับซ้อนมากนะครับเพราะประเทศไทยก็เป็นแหล่งที่พักพิงพักผ่อนชั้นดีนะครับให้กับอาชญากรระหว่างประเทศอยู่แล้วครับทั้งพ่อค้าอาวุธนักข่มขืนเด็กพ่อค้ายาเสพติดและอื่นๆอีกเป็นหางว่าวเลยทีเดียวครับประเทศเราส่งเสริมการท่องเที่ยวครับใครจะไปใครจะมาสะดวกสะดวกครับยิ้มแย้มยิ้มสยามรู้จักไหมไม่เป็นไรปรองดอง happy I love you ทอมทอม where you go last night นะฮะบัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
ทำไมไม่ใส่ไข่ให้กูด้วยวะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวตื้นประจำวันครับ
จบรายการแล้วนี่หว่า กลับบ้านเลิกกอง
แต่มันมันมันควรจะมีนิดนึงไงเดี๋ยวมันไม่ใช่เจาะข่าวตื้นไงเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ